วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เชียงดาวนะครับ แล้วก็จนสุดท้าย อันนี้คือ MG EP นะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะรีวิวภายในนะครับ แล้วก็ MG EP ที่จริงมันจะเป็นสีขาวนะ แต่ว่าเจ้าของนะครับเขาก็ได้รับเป็นสีแดงนะครับ เป็นแฟนคลับนะครับ อยู่ที่เชียงดาวนะครับ เจ้าของนะครับ แล้วก็ล้อก็เป็น after market นะ แต่ว่าก็โอเค นั้นก่อนอื่นนะครับ เราจะเช็คข้างหลังรถก่อนนะครับ แล้วก็เจ้าของนะเขาก็ได้ติด aftermarket kick sensor นะครับรถ original นี่มันจะไม่มี เราจะต้องเปิดปิดเองนะครับอันนี้มีมอเตอร์นะ แล้วก็จะปิดก็ซึบ เดี๋ยว เตะหน่อย นั่น ฮะ เลิศไหมโอ้โห ช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เป็นมอเตอร์ แล้วก็ในท้ายหลังนะครับ ก็มีที่ปันละเลยนะ เอามะพร้าวใส่ได้เต็มเลย ที่นอร์เวย์นะครับ ผมก็จะมี banana box test ที่เมือง Thai เป็น coconut test อันนี้เป็นมะพร้าวจากบ้านพ่อแม่เนี่ยอันนี้กันน้อยนะแต่ว่าเนี่ยโอ้โห ใหญ่บัลล่มเลยนะครับ โอ้โหแล้วก็อันนี้นะครับเป็น aftermarket cover นะครับ นี่มีที่ไว้ของนะ แล้วก็มีปุ่มปิดท้ายหลังนะครับ แล้วก็มีไฟที่หนึ่งนะ แต่ว่าไม่มี 12 โวลต์นะ แล้วก็ถ้าเราเปิดฝานี่ครับ ก็มีที่ไว้ของอีกนิดหน่อยข้างล่างนี่ครับ อันนี้เป็น aftermarket subwoofer นะครับ แล้วก็มีไหนอ๋อฮะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นอาวุธเหรอครับ โอเคแล้วเพราะว่าเราไม่มี banana box นะ เราก็จะใช้อย่างอื่นแทนนะครับ โอเค ผมก็เจอกระเป๋านะครับ มันมีกระเป๋าทั้งหลายใบนะ ใบใหญ่นะเนี่ยครับ กระเป๋าเดินทาง ตอนเราเดินทางจากนอร์เวย์มาที่เราก็ใช้กระเป๋าอย่างเงี้ยนะ Samsonite อันนี้ก็ โอเคถ้าเราลองเอา เราเอากระเป๋าใหญ่เนี่ยนะครับใส่ในรถ โอ้โห ก็ได้ อ่ะ ใส่อันหนึ่งโอ้ใส่ได้สบายเลยนี่ลองอันนี้ อันนี้มันใส่ได้นะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยาวไปนิดหน่อย เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ถ้าเราอาจจะต้อง โอเค เราตั้งไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอู้อู้อู้เข้าได้อะโอเค เราเอานี้ใส่บนนี้ครับ โอ้ยังไม่ที่อีกเนี่ย เอากระเป๋าเออเอาอะไรก็ได้ใส่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยฮะมันจะใส่ได้ ฮะ ฮะ ยังมีที่ว่างเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวแต่ว่ามันจะปิดได้ไหม มันอาจจะปิดไม่ได้นะ ลองดู โอ้โห ใส่ของได้โคตรเยอะเลยเนี่ย like a boss แล้วก็จะพับเบาะข้างหน้านะครับ เราก็จะมีที่อย่างนี้ แต่ว่าเบาะนี่มันไม่ค่อยพับแบนนะครับ มันจะโผล่ขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็มันก็จะมีขอบเนี่ยนะครับ แต่ว่าโอเค ผมไม่มี อะไรวัดดูว่ามันยาวแค่ไหนนะครับ มันไม่มีมิเตอร์มันแต่ว่าเราก็ใช้ อันนี้ก็ได้นะ ไม้กวาดนะครับ ถ้าคุณต้องการขนไม้กวาดนะครับ size full size นะ เข้าไปเต็มที่ได้ครับ มีที่ปันละแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะว่า มันมีที่เยอะแค่ไหนเนี่ย ถ้าเราเข้าไป ถ้าจะนอนในรถก็ได้นะครับ นอนกับไม้กวาดเลยนะครับ เนี่ยไม้กวาดนี่มันยาวขนาดนี้เลยนะ เนี่ย นอนสบาย โอ้โห แล้วก็อันนี้นะครับเป็น station wagon estate นะครับ มันก็มีที่ เยอะเลยนะ สบายดีนะครับ แล้วก็มันก็เอนได้หรือมันก็ไม่ได้เอนได้แต่ว่ามันก็ยังดี มันไม่ได้ ตั้งขึ้นไปนิดหน่อยนะ นั่งสบาย แต่ว่าผมรู้สึกว่าเบาะมันอาจจะต่ำไปนิดหน่อย ถ้าเป็น SUV crossover มันจะมีที่มากกว่านี้ บางทีอาจจะต้องนั่งแบบนี้นะครับ ขามันจะขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่แล้วก็เอาเท้าเสียบไปข้างล่าง เบาะข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็มีที่ไว้ของนี่นะครับ มีที่ไว้ของที่นี่ แต่ว่าไม่มี USB อยู่เนี่ยมันมี แต่ว่า โอเค ดีมันมีแอร์ออกมาข้างหลังเนี่ยนะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวลองเช็คดูนะ มีที่ไว้ของนี่ครับ ก็อันนี้ก็นุ่มหน่อย อันนี้ก็นุ่มหน่อย ที่อื่นนี่เป็นพลาสติก แล้วก็ต้องเช็คดู มีที่เยอะแค่ไหนเนี่ย โอ้ก็ไม่ได้เยอะมากนะเนี่ย เหลือสัก2 นิ้วนะครับ ผม 173เซนติเมตรนะครับ ก็นั่งได้ในนี้ แต่ว่ารู้สึกมัน ก็แคบนิดหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็ ที่นี่กลางนี่เปิดอย่างนี้ได้ครับ เนี่ยมีที่ไว้แก้ว ไม่มีที่ไว้สกี เอ้ย นี่มันเฮ้ย รถมันกำลังจะลุแล้วป่ะ โอเค ไม่มีเปิดสกีได้นะครับ แล้วก็ ที่เบาะกลางนี่นะครับ มันไม่มีที่เขาเรียกอะไรนะ ที่พิง หัวนะครับ แต่ว่าข้างๆนี่ก็มีนะครับ แล้วก็ขยับได้ นี่ แล้วก็เบาะข้างหน้านะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับZS EV นะครับที่จริงมันสเปคดีกว่านะครับZS นี่ราคา 1.2 ล้าน คันนี้นะ MG EP มันเป็นประมาณ ก็เกือบ 1 ล้านนะครับ 990,000อะไรนะ แล้วก็ แต่ว่ามันไม่มีฟีเจอร์เท่ากับ ZS นะครับเนี่ยแล้วเราจะปรับเบาะนะ มันจะต้องปรับอย่างนี้นะครับ ZS มันก็ยัง มีแบบปรับไฟฟ้าได้แต่ว่ามี Memory นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนี่ก็ ขึ้นลงนะครับ เข้าออกไม่ได้นะครับ แล้วก็ ที่บังแดดก็หมุนไปได้แต่ว่าดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้นะครับ แต่ว่า โอเค เพราะว่าอันนี้มันไม่เป็น SUV นะครับ มันก็จะเป็น นั่งแบบต่ำกว่านิดหน่อย ผมก็ชอบ สไตล์แบบนี้มากกว่า SUV นะ นี่ปุ่ม start รถนะครับ อันนี้ปรับ ไฟนะครับ แล้วก็ปรับกระจกนะครับ เดี๋ยวเช็คดูประตู โอเค ก็เหมือนกันกับข้างหลังนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็น OBD เจ้าของนี่เขาก็ดูวิดีโอของผมนะ แล้วเขาก็ได้ติด OBD adapter มันจะต้องมี adapter ต่างหากนะ ไปติดที่ไหนก็ไม่รู้ เราใช้ OBD port ธรรมดาไม่ได้นะ gateway นะมันจะบล็อก ข้อมูลนะครับ เราต้องใช้ OBD adapter ต่างหากนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นข้อมูลในทุกอย่างนะครับ เนี่ยมันกะแล้วว่า state of health เป็น 97.68%แปลว่า แบตเตอรี่นี่คงจะเสื่อมประมาณ 2 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็รถนี้ก็อายุ 1 ปีนะครับ วิ่งได้ขับไปได้ตั้ง 43,000 กิโลเมตรนะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ เช็คกันนะ ปิด นี่ก็มีปุ่มอะไรที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็คันนี้นะมันไม่มี iSmart นะครับมันไม่มีแอปนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นที่ปรับ cruise control นะ MG ZS EV มันมี adaptive cruise control คันนี้นี่มีแค่ cruise control ธรรมดานะครับ เราต้องเบรกเอง แต่ว่าคันนี้นะ เราลองลงดอยนะครับ มันจะ regen แต่คันนี้มันไม่มี auto steer ZS มี auto steer นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ใช้ ไม่รู้เป็น CarPlay หรือว่าอะไรนั่นเนี่ยที่นี่นะครับ แล้วก็มันมีอย่างหนึ่งที่มันแปลกนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มพัดลมนะครับ เราก็หมุนไป เราหมุน clockwise ใช่ไหม มันก็จะเพิ่มพัดลม ทางนาฬิกาเหรอ แล้วถ้าเราหมุนอีกทางหนึ่งนะ หมุนไปทางซ้ายนะครับ มันก็จะเบาพัดลม โอเค ก็ดี แต่ว่าฝั่งนี้นะครับ มัน งงมากเลย เพราะว่า ถ้าเราหมุนทางนาฬิกา อุณหภูมิมันจะลดลง ถ้าเราหมุน ทางซ้ายนะครับ อุณหภูมิมันจะขึ้น <laughs> สมองผมมันจะระเบิดมั้ยเนี่ยเพราะว่ามันแปลกนะมัน โอเคผมก็เข้าใจเพราะว่าถ้าเราหมุนไปทางนาฬิกามันจะเพิ่มแอร์ไม่นะแต่ว่าอุณหภูมิมันจะลดลงโอเคโอเคโอเคครับ แล้วก็ เนี่ยมี USB A 2 อันนะครับ มี 12 โวลต์นะครับข้างหน้านี่นะครับ นี่ผมสงสัยว่าเจ้าของเขาคงจะติดนะ carbon fiber look เนี่ยนะใช่ไหม <laughs> แล้วก็มีที่ไว้แก้วนี่นะครับ ปุ่มอันนี้นะก็เหมือนของ ZSEV นะครับ มันเปลี่ยนโหมดได้เปลี่ยน curve ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่มเปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วก็มี park ที่นี่นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็มีที่ไว้ของหน่อย ก็ผมก็ว่ามันก็กว้างกว้างดีแต่ว่าในนี้มันมีอย่าง นั่นแหละสิอ๋อมีที่ไว้ของนิดหน่อย แต่ก็โอเคนะอันนี้อ่ะโอเคแล้วก็ต้องเช็คดูนะว่าข้างหน้านี่มีที่เยอะไหม โอเค อันนี้มันจะดีกว่าข้างหลังนะ นิดหน่อยครับ ข้างหน้านี่ดีกว่านิดหน่อยครับ โอเค MGEP นะครับ แล้วก็ผมก็ว่า ราคามันก็โอเคนะ1 ล้านนะครับ แต่ว่า มันมีคู่แข่งนะที่เมือง Thai นะคือ แมวนะครับ Ora Good Cat 400 Pro มันจะแพงกว่าอีกนิดหน่อย1ล้านกับ 40,000นะครับ แต่ว่าผมว่าฟีเจอร์ของ Ora Good Cat มันจะมากกว่านะ แต่ว่าคันนี้มันมีที่ไว้ของเยอะมากเลยข้างหลังนะครับ ก็ แล้วก็แต่ว่าคันนี้มันไม่มีอัพนะครับ แล้วก็ไม่มี Adaptive Cruise Control Ora Good Cat มี คุณก็ต้องเลือกว่า จะซื้ออันไหนดีนะ แต่ว่าผมก็คิดว่าคันนี้มันคงจะ เหมือนไม่รู้นะเออใช่คันนี้มันคงจะวิ่งได้ไกลกว่า Ora Good Cat นะครับ และอาจจะชาร์จเร็วกว่านะครับ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็หาก้อยปลากันไหม สวัสดีครับ